สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะกับรีวิวล่ามญี่ปุ่นนะคะ ซึ่ง EP เนี้ยเป็น EP ที่ 3 แล้วเราจะมาพูดสรุปข้อดีข้อเสียของล่ามกัน แล้วก็เราเนี่ยก็เพิ่งผ่านโปรมาค่ะ ผ่านโปรมา 2 อาทิตย์แล้ว ผ่านโปรของบริษัทเราเนี่ยก็คือ 4 เดือน ใช่ แล้วคราวนี้นี่เราต้องเกริ่นกันว่าล่ามของเราเนี่ย อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่ล่ามอย่างเดียวเนาะ มันเป็นแบบว่าคล้ายๆเชิงล่ามเลขาไกลๆทำอย่างอื่นด้วย ใช่ แปลเอกสารด้วยนู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ 2 EP แรกเนี่ยจะค่อนข้างลงรายละเอียด แล้วก็จะมีแบบเล่าประสบการณ์กับเล่าความรู้สึกที่เราอะได้เพิ่งเริ่มทำงานในช่วงแรกๆแบบอาทิตย์ 2 อาทิตย์แรกอะว่ามันรู้สึกต่างกับตอนนี้ยังไงที่แบบผ่านโปรมาแล้ว 4 เดือนกว่าแล้วนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปดู EP 1 EP 2 ได้ค่ะ โอเค วันนี้นะเราก็จะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียแบบแจกแจงให้ฟังเลย แต่ก็ต้องขอเกริ่นว่าล่ามที่เราทำเนี่ยคือเราเป็นล่ามคนแรกของบริษัท แล้วก็เป็นล่ามคนเดียวด้วย เพราะว่าถ้าบริษัทอื่นบางบริษัทเนี่ยมันก็แล้วแต่เนาะว่าเขาจะมีล่ามแบบแต่ละแผนกหรือเปล่า หรือว่ารับมีกี่คนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราเป็นคนเดียว เพราะฉะนั้นแล้วการเป็นล่ามคนเดียวเนี่ยจะต้องแปลให้ทุกแผนก แล้วก็ต้องแปลให้ในไลน์ผลิตด้วย ถ้าในกรณีที่เป็นโรงงานแบบอุตสาหกรรมแบบการผลิตอะเนาะ ไม่ใช่แบบรับเข้าแล้วก็ส่งออกอย่างเดียวค่ะ ก็ มันจะบอกว่าข้อแรกนะคะ ข้อดีเราบอกข้อดีก่อน ข้อดีเนี่ย ข้อแรกก็คือเราอะต้องแปลให้ทุกแผนกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะมี connection เพิ่มขึ้น เราจะรู้จักแบบว่าคนมากขึ้น ซึ่งมันก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียในการรู้จักคนมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบว่าค่อนข้างแบบ ยังไงอะ วางตัว ต้องแบบระมัดระวังในการวางตัวมากขึ้น แล้วก็เวลาเราจะแบบแปลให้ใครอะค่ะ จะต้องเป็นกลางมากที่สุด ต้องไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะสนิทกับฝ่ายนี้ แต่ว่าเราไม่สนิทฝ่ายนี้ก็เราก็ไม่สามารถที่จะแบบพูดเอนเอียงแบบทำให้อีกฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นล่ามต้องมีความยุติธรรม ต้องมีความเที่ยงธรรมเที่ยงตรงในระดับหนึ่งเลยนะคะ โอเค แต่ว่าการที่เรามี connection เนี่ย แต่บอกว่ามันเป็นผลดี เพราะว่านอกจาก connection ในคนในบริษัทแล้วเนี่ย เราก็จะมี connection กับลูกค้าแล้วก็ซัพพลายเออร์ด้วย เพราะฉะนั้นเพราะว่าเวลาเนี่ยที่เขามาเยี่ยมโรงงานเรา มาติดต่อเจรจาอะไรอย่างนี้ เราก็จะต้องเป็นเหมือนคนกลางนิดๆนะคะ ที่แบบเข้าไปล่ามทำให้เขาเข้าใจกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วอะตอนนั้นก็คือเราจะต้องแจกนามบัตรอยู่แล้ว ซึ่งเป็นแบบมารยาทของการพบปะลูกค้านะคะ เขาก็อาจจะติดต่อเรากลับมาได้ เพราะว่าถ้าเขาไม่เข้าใจอะไรเนี่ย บางทีเหมือนกับว่าเขาอาจจะคิดว่าเราอะสามารถเป็นตัวที่แบบไปประสานงานเจรจาให้ได้ทั้งคนไทยคนญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะได้แบบประโยชน์ในส่วนนั้น เผื่อว่าในอนาคตนะคะ เราไปทำงานที่อื่นหรือว่าไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้มีข้อมูลบริษัทต่างๆแบบเป็นพื้นฐานนะคะ อย่างน้อยค่ะ แล้วก็เขาก็อาจจะรู้จักเราอยู่แล้วว่าเราแบบ เคยทำงานแบบ ประเภทนี้แนวนี้มาอะไรนะคะ ข้อที่2นะคะ ข้อดีข้อที่2ก็คือ การที่เราเนี่ย เข้าใจได้ทุกภาษาใช่ไหมคะ เราอะก็จะได้รู้เรื่อง ของทั้งบริษัทเลย ไม่ใช่แค่ฝั่งคนไทยอย่างเดียว แต่ว่าก็จะได้รู้เรื่องฝั่ง คนญี่ปุ่นด้วย ซึ่งอาจจะเป็นระดับเจ้านายนะคะ อันนี้แล้วแต่บริษัท แล้วเราอะก็จะได้รู้เรื่องที่มันแบบว่าค่อนข้างลึกซึ้งกว่าคนทั่วไป บางเรื่องที่ไม่สามารถเปิดเผยให้กับ คนระดับทั่วไปพนักงานทั่วไปได้ แต่ว่าอาจจะเป็นพนักระดับแบบ manager อะไรเงี้ย รู้ได้อย่างเดียวเงี้ย ก็มันก็มีผลดีนะคะ เราว่าทุกอย่างมันมีผลดี มันมีได้ความรู้ได้ประโยชน์อะไรหลายๆอย่างอยู่แล้ว นะคะ ซึ่งมันก็มีผลเสียนิดนึงตรงที่ว่าเราเนี่ยจะต้องแบบว่าเป็นคนที่ เก็บความลับสิ่งเหล่านั้นเอาไว้รู้แต่ว่าบอกใครไม่ได้ อันนั้นก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่ามันเป็นผลดีแก่เราว่า บางทีคนอื่นเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้อย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่3ก็คือ การที่ ช่วงที่บริษัทยุ่งๆ ช่วงที่แบบต้นเดือนปลายเดือนออเดอร์เยอะอะไรอย่างนี้นะคะ มันจะไม่กระทบต่องานของเราเลยค่ะ ถ้ามันไม่มีกรณีปัญหาที่แบบว่าจะต้องมาพูดคุยกันถกเถียงกันเกิดขึ้นระหว่างคนไทยคนญี่ปุ่นนะคะ ก็คือเราก็ทำงานของเราปกติ เขาก็จะยุ่งก็ยุ่งไปใช่ไหมคะ เราทำงานที่เรามีอยู่แล้ว เป็นเอกสารที่เรามีล่ามปกติต่อนะคะ ก็คือการที่ งานไม่กระทบกับเราเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีมาก อย่างที่บอกก็คือเราทำงานของเราได้ต่อไปเรื่อยๆ ไม่ต้องแบบต้องมีแบบว่าช่วงนี้ต้องยุ่งต้องอะไร มันก็แล้วแต่การจัดการ การจัดตารางของเรานะคะ ในการแบ่งงานทำแต่ละอย่างเป็นช่วงๆไปเนาะค่ะ ต่อไปข้อที่4นะคะ อันนี้น่าจะเป็นผลพลอยได้นะคะ ข้อที่4กับข้อที่5 ก็คือการที่เราเนี่ย เขาเรียกว่าล่ามมันไม่มีสังกัดอะค่ะ พอล่ามคนเดียวมันไม่ใช่ล่ามแต่ละแผนก หรือว่าไม่มีแผนกล่ามอย่างนี้ พอมันไม่มีสังกัดแบบเนี้ย เขาก็ให้เราอยู่ในแผนกบริหาร ซึ่งแบบ เอาจริงๆตำแหน่งก็ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วมัน จะเรียกว่าเราก็รู้สึกดีใจนิดนึง ใช่ แต่ว่าการที่อยู่ในตำแหน่งเนี้ย มันก็แน่นอนว่าย่อมจะกดดันมากๆ ใช่ เพราะว่า พอเราอย่างเงี้ย เราอยู่ตำแหน่งสูงเราก็ต้องวางตัวให้ดีอะเนาะคะ เราทุกคนอะก็จะมองว่าเราเป็นแบบส่วนหนึ่งของผู้บริหาร เวลาเราจะทำอะไร หรือว่าจะพูดอะไร จะออกการกระทำของเราทุกๆอย่างเงี้ย เขาก็จะมองว่า เอ๊ะ มาจากผู้บริหารหรือเปล่า เขาสั่งให้เรามาพูดหรือเปล่า เป็นตัวแทนของเขามาอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันข้อดีเนี่ย ก็คือทุกคนอะจะเกรงใจเรา ไม่ได้ว่าเขาจะกลัวเรานะคะ แต่ว่าจะเกรงใจเพราะว่า จะไม่กล้าทำไม่กล้าแบบว่าพูดไม่ดีต่อเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้นะเป็นเหมือนเราได้รับความเคารพเชิง ในเชิงนั้นนะคะค่ะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่เขาเกรงใจเราจริงๆก็ไม่ใช่ว่า เพราะว่าเราอะอยู่ในสังกัดของ แผนกบริหารอย่างเดียวนะคะ ที่เขาเกรงใจเราเนี่ย เพราะว่า เขารู้เนี่ยว่าเราเป็นล่ามเรารู้ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาญี่ปุ่น ถ้าสมมติว่าเขาพูดอะไรไม่ดีต่อเราเนี่ย ก็แน่นอนว่า เราสามารถพูดญี่ปุ่น พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นกับเจ้านายได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบไม่กล้าแบบทำอะไรเรา ใช่ มันเป็นเหมือนกับเกราะป้องกันเชิงแบบไกลๆเลยนะคะ ค่ะ ส่วนข้อที่5เนี่ย ก็คือการที่เวลาที่เราต้อง เข้าประชุมเนี่ย เราจะแบบว่าไม่ใช่เข้าประชุมแค่ประชุมทั่วไป แต่ว่าเราเนี่ยก็จะมีโอกาสแล้วก็มีสิทธิ์มากกว่าคนอื่นในการเข้าประชุมกับเจ้านายกับ manager คนญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ซึ่งแบบว่าคนทั่วไปเนี่ยเข้าไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่า หนึ่งเขาไม่รู้ภาษาญี่ปุ่น สองก็คือ เขาคือถ้าสมมุติว่าเราได้เข้าในประชุม manager คนไทยนะคะ คนพนักงานทั่วไปก็ไม่ได้เข้าเหมือนกัน เพราะว่า manager คนไทยก็จะประชุมแต่ manager นะคะ แต่ละแผนกหรือว่ารวมทุกแผนก ซึ่งเราเนี่ยได้เข้าแบบบ่อยมากๆ เพราะว่าเราเหมือนกับว่าเขายังไงเราก็ต้องแปลให้เขาฟังอะค่ะ ใช่ไหมคะ เวลาที่ manager คนญี่ปุ่นจะสื่อสารกับคนไทยอะไรอย่างนี้ค่ะ โอเค อันนี้คือข้อดีที่คิดว่าดีมากๆนะ จบไปแล้วค่ะ 5 ข้อ ต่อไปจะเป็นการสรุปข้อเสียนะคะ ซึ่งข้อเสียเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้เป็นข้อเสียมาก ถ้าสมมุติว่าเราสามารถแบบว่า ปรับตัวได้ เราสามารถแบบ ทำใจได้ แล้วก็จะทำได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือ อย่างที่หนูบอกว่าจะต้องอาจจะเป็นแบบเลขาไกลๆใช่ไหมคะ เราอาจจะต้องเข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเจ้านายนิดนึงแบบในการจัดตารางอะไรของเขา การรับสาย เวลา ที่จะต้องส่งของมีออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นแบบว่า delivery แบบส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องช่วยเขานิดนึง อาจจะแบบ ไม่ได้จุกจิกอะไรมาก แต่ว่าถ้า เราแบบไม่ได้ติดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ ก็เหมือนกับช่วยงานเขา แค่นั้นนะคะ ใช่ ส่วนข้อที่2นะคะ ก็คืออย่างที่บอกว่าพอเราเป็นตัวแทนของเจ้านายแล้วใช่ไหมคะ ทุกคนก็จะแบบจับตามองเราเป็นพิเศษ แต่เวลาทำอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกว่า เราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะ มันก็ดีนะคะ ในการที่ทำให้เราแบบว่า คิดก่อนจะทำอะไรมากขึ้น ก่อนจะพูดอะไรมากขึ้น ค่ะ แต่ว่าก็อาจจะต้อง กดดันนิดนึง เครียดอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างงี้ค่ะ ข้อที่3นะคะ ก็คือ แน่นอนว่า เราเป็นล่ามอะเนาะแต่ว่าแบบเป็นเลขานิดๆอย่างเงี้ยการวางตัวในแต่ละที่อะ เราก็เรียกว่ายังไงล่ะเราเป็นตัวเองของเราได้แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องแบบว่าคำนึงอยู่เสมอว่าเราเป็นตัวแทนของเจ้านายนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ ไม่สามารถแบบตีสนิทไปได้ทุกคนอะไรอย่างงี้นะคะ ข้อที่3นะคะ ข้อที่4ค่ะก็คือ ใช่เราเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นล่ามก็จริงเป็นในตำแหน่งสูงในแต่ว่านั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราเนี่ยจะมีอำนาจในการ สั่งการหรือในการตัดสินใจอะไรเลยนะคะพูดยังไงก็เหมือนกับเราเนี่ยเป็นหุ่นเชิดอะไรอย่างนั้นถามว่าดีไหมมันก็เหมือนจะดีอยู่ในเชิงหนึ่งนะคะแต่ว่าอีกมุมนึงเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า เราพอเรารู้สึกว่าเอ้ยไอ้สิ่งเนี้ยมันไม่ดีไม่สมควรจะทำเงี้ยเราก็ไม่สามารถห้ามหรือไม่สามารถ ออก ความเห็นได้ขนาดนั้นนะในระดับนั้นแต่ว่าถ้าในระดับแบบทั่วไปเงี้ย ถ้า เจอเจ้านายที่ใจดีนิดนึงนะคะเราก็อาจจะสามารถพูดได้แต่ว่าก็เป็นการแค่เสนอความเห็นเสนอแนะอะค่ะส่วนเขาจะทำไม่ทำอันนี้ก็เรื่องของเขาแล้วก็แบบ มันไม่ได้มีอำนาจอะไรขนาดนั้นนะคะ ใช่มันก็เหมือนกับเป็นข้อดีข้อเสียอยู่ ใน ข้อเดียวกันโอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะข้อดีข้อเสียโดยสรุปถ้าเอาไว้ EP หน้าเราอาจจะทำงานแบบไปครึ่งปีหรืออะไรเราอาจจะมารีวิวเพิ่มเติมหรือว่าใครอยากเสนอแนะอะไรอยากให้รีวิวอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับการทำงานล่ามญี่ปุ่นนะคะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้นี้เลย โอเคค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ